นี่
มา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  ระวังรถระวังรถไปนู้น มีปืนลูก เฮ้ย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 เอาเบรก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 
ไปที่ไม่ร้อนลูกมา มาเร็ว
ไป โอ้ไปหาน้าแวนน้าแวนนี่ เดี๋ยวอาจจะตุ๊ดอาจจะตุ๊ด
เร็วเร็วมามิวิ่งมานี่ ทางนี้ลูก ยิ้มหวาน ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย
จับตัว
โอ้โห เย่ bye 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 bye
บ๊ายบายก่อนเร็ว
ไม่ bye bye แล้ว จะวิ่งอย่างเดียวแล้ว bye bye <laughs>